เข้าวังคือนรกของฉัน
就是我的地狱。
คนชั่ว
理解凌辱，
พี่สาวต่างแม่ข่มเหง ดื่ม แม่ต่างบังคับให้กินยา ลงโทษหนึ่งจ้างหงเธอเถอะ
赐他一丈红吧。
กุ้ยเฟยใจร้าย
虽够险，被迫嫁太监，
ถูกบังคับให้แต่งงานกับขันที ปล่อยมือ
深宫如虎口，
วังลึกอย่างปากเสือ ทุกก้าวคือทางตัน
每一步都是绝路。
แต่ถ้าฉันปีนสูงพอ
只要我爬得够高，
คนที่เคยข่มเหงฉัน
连见过的人
ก็คุกเข่ามองขึ้น
都只能跪地仰视。
เราทั้งคู่ร่วมมือ เราจะเป็นคนที่อยู่เหนือคนอื่นด้วยกัน ขอให้พ่อบ้านรักฉัน
公公，疼我。
ข้าหญิงสวีเยว่าวเป็นบุตรสาวของท่านอ๋องสวี ดอกท้อเบ่งบาน ดอกท้อเบ่งบานทุกวัน ดอกท้อเบ่งบาน งดงามดุจดอกไม้ ชุดสีเสื้อของเซียงเฟย กับชื่อเสียงของสาวงาม เสริมสร้างซึ่งกันและกัน ขอให้คงอยู่ต่อไป ท่านคือขุนนางใหญ่ ลูกสาวของขุนนางสวี สวีเว่เถาได้รับการคัดเลือก ทิ้งป้าย พระราชทานถุงเครื่องหอม ไม่ถูกต้อง นี่ไม่ถูกต้อง เฉิงจินเกอร์ไม่ใช่พูดว่า พระราชาทรงเกลียดที่สุด สีเสื้อของเซียงเฟย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ คนต่ำต้อย หลอกฉันพูดด้วยปาก ไม่อยากได้รับการคัดเลือก แต่ลับหลังกลับสอบถาม ความชอบของพระราชา ใส่เสื้อผ้าโดยเจตนา เสื้อผ้าสีเซียงเฟย คุณทำให้ใครรู้สึกขยะแขยง ดูฉันไม่ฆ่าคุณ คุณหนูขอความกรุณาจากท่าน เยว่ามักจะเชื่อฟังและเข้าใจ เธอไม่กล้าที่จะแข่งขันเพื่อความโปรดปรานกับท่าน เรื่องมันเป็นเช่นนี้แล้ว ดื่มยาตัดกำเนิดนี้ให้หมด หลังจากเข้าวัง เพื่อปูทางให้กับลูกสาวของฉัน อย่าเกิดความคิดที่ไม่ควรมี ท่านผู้หญิง ท่านทำแบบนี้จะทำลายชีวิตของเยว่าวขอความกรุณาจากท่าน ขยับออกไป แม่ ดื่ม ให้ฉันดื่ม ดื่ม ดื่มให้หมด ไม่เอา ไม่เอา พวกคุณทำแบบนี้กับฉัน จะไม่กลัวเฉิงจินเกอร์หรือ รู้ไหม ตอนนี้เวลาไหนแล้ว ยังคิดฝันถึงบ้านขุนนางอยู่หรือ คอยสนับสนุนคุณ นี่คือหนังสือหย่าของตระกูล มองให้ชัดเจน มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ตระกูลจะเก่งแค่ไหน ก็ยังเป็นพระมหากษัตริย์ที่พระราชทานให้ ตระกูลธรรมดาธรรมดา ยังกล้ากับพระมหากษัตริย์ แย่งผู้หญิงไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ คนมีค่าที่ความรู้ สถานะของตนเอง เชื่อฟังอย่างดี แม่ แม่ หลังจากวันนั้น ข้าถูกกักตัวอยู่ในบ้าน จนถึงวันนี้ที่เข้าวัง ก็ยังไม่ได้พบ เฉิงจินเกอร์ ข้ายังคงไม่รู้ว่าทำไม เขาจะให้ข้าข้อมูลที่ผิดนั้น จดจำความเคารพและสถานะ แยกแยะให้ชัดเจน สิ่งใดที่ไม่ควรทำ จึงจะรักษาชีวิต นางกำนัลที่ต่ำต้อยเช่นนี้ จะไปเปรียบเทียบกับเราได้อย่างไร ก็คือ วันนี้เราคือครอบครัวที่มีผลงาน นางสนมที่ถูกคัดเลือก วันอื่นก็จะเป็นที่เคารพอย่างยิ่ง พระสนมที่ได้รับความโปรดปราน เจ้าคิดว่าจะเป็นพระสนมที่โปรดปราน จะเตรียมให้ข้าอยู่ที่ไหนกัน ขอให้พระสนมเอกสบายดี เมื่อสักครู่ใครที่บอกว่าจะเป็นพระสนมที่โปรดปราน ข้าสวีหลงจะได้รับความโปรดปรานทำไมต้องพึ่งคนอื่น กลับเป็นผู้หญิงต่ำต้อยคนนี้ รูปลักษณ์เป็นที่หนึ่งในกลุ่มนางสนม สุดท้ายก็เป็นภัย ไม่ดีเท่า พระสนมเอก คือเธอ เป็นสิ่งที่คุณพูด ตะขอเงิน แม่ ตอบกลับ ใช่คุณหรือเปล่า ยกหน้าขึ้น ข้ารู้จักเจ้า เป็นวันที่คัดเลือกนางสนม สวมใส่สีเสื้อของเซียงเฟย นางสนมที่ได้รับการคัดเลือก ข้าได้รู้สึกในวันนั้น เจ้าไม่ใช่คนที่สงบเสงี่ยม วันนี้ยังคิดถึงตำแหน่งพระสนมโปรดของข้า ข้ากล้าไม่ได้ พระนางงดงามไม่มีใครเทียบ ราวกับดวงจันทร์ส่องสว่าง ข้าเป็นแค่แสงหิ่งห้อย จะกล้าไปเปรียบเทียบกับท่านได้อย่างไร ตอบพระนาง ข้าได้ยินเคล็ดลับหนึ่ง ผ้าสีเสื้อของเซียงเฟยนี้ หากใช้ของสด แช่ในเลือด สีนี้จะยิ่งสวยงามสะดุดตา ถ้าอย่างนั้น พระราชทานผ้าสีแดงให้เธอเถิด พระนางโปรดไว้ชีวิต ถูกกลั่นแกล้ง พระนางโปรดไว้ชีวิต พระนางโปรดไว้ชีวิต ถูกกลั่นแกล้ง พระนางโปรดไว้ชีวิต ช้าก่อน ขอถวายความเคารพพระราชินี ขอถวายความเคารพ น้องสาว นางสนมเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นที่เลือกโดยพระมหากษัตริย์ หากฆ่ากันตามอำเภอใจ วันข้างหน้าถ้าพระมหากษัตริย์ทราบ กลัวว่าจะไม่พอพระทัย นางสนมเพียงคนเดียว เพิ่งเข้าวัง กลับกล้าพูดว่าจะมาแทนที่ข้า หรือว่าข้าต้องอดทนและกลืนความโกรธไว้ไม่ไหว แน่นอนว่าไม่จำเป็น แต่สำหรับนางสนมคนนี้ เมื่อพูดออกมาเช่นนี้ ข้าถามเจ้า เจ้าจงตอบตามความจริง เมื่อครู่ ใช่เจ้าหรือไม่ พระราชินี เมื่อครู่ไม่ใช่ข้าหรือ ขอพระราชินีโปรดพิจารณา แล้วเมื่อครู่คือใครกันแน่พูดจาไม่สุภาพให้เจ้ามาแสดงตัวเองเพียงแค่ข้าและชิงชิงกัดตายก็คือสวีเว่เถาแม้แต่พระราชินีก็ช่วยเธอไม่ได้เป็นคำพูดที่ข้าพูดผิดไปชั่วขณะขอพระราชินีพระสนมเอกโปรดไว้ชีวิตด้วยน้องสาวเจ้าดูสินี่เกือบจะทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องถูกกล่าวหาคนต่ำต้อยคุณเพิ่งพูดทำไมถึงชี้ว่าเป็นเธอพระนางข้ารับใช้หญิงอาจจะเป็นได้ยินเสียงน้ำในอ่างถ้าอย่างนั้นก็ลงโทษนางสนมสองคนนี้ให้เรียนกฎในวังใหม่ห้ามเข้าเฝ้าภายใน3 เดือนน้องสาวมีความคิดเห็นอะไรไหมพี่สาวโปรดพิจารณาให้ดีน้องสาวจะกล้าหรือ น้องสาวร่างกายไม่สบายขอลา ทุกคนกลับไปเถอะ เมื่อกี้คนที่ชื่อว่าคนที่ชื่อเยว่าวช่วยคิดวิธีให้ฉันหน่อยกำจัดเธอใช่พระนาง สวีเว่เถาเธอนี่มันช่างต่ำต้อยอย่าคิดว่าเธอเข้าวังแล้วจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้ไปช่วยให้ฉันกับเยว่งปูเตียง เป็นผงสนเมื่อสัมผัสกับผิวหนังถ้าเบาอาจทำให้หน้าแดงบวมหลายวันถ้าเป็นหนักอาจทำให้เสียโฉม วันนี้แค่พูดผิดไปเกือบจะต้องเสียชีวิตตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวอาศัยอยู่ในวังลึกไม่ใช่เลยคู่แข่งของพวกเธอสองคน ยิ่งไปกว่านั้นยังถูกพระสนมเอกจับตามองเปรียบเทียบกับการมีชีวิตอยู่ในความตายไปสหาความโปรดปรานยังไม่ดีเสียกว่าเสียโฉมชั่วคราวไปเป็นนางกำนัลเมื่ออายุครบ25 ปีก็สามารถออกจากวังได้ไปพบกับมารดาและยังสามารถพบกับเฉิงจินเกอร์ ใบหน้าของฉันใบหน้าของฉันใบหน้าของเจ้ามีอะไรหรือ บิดาของข้าทำผลงานในราชวงศ์ก่อน พระสนมเอกได้ยกเลิกโทษของข้า ตั้งแต่วันนี้ข้าก็สามารถเข้าเฝ้าฮ่องเต้ได้ เพื่อรับใช้พระราชา ต่อไปข้าจะเป็นนางสนมที่ได้รับความโปรดปราน เจ้าคือนางกำนัลในกรมซักผ้า รสชาติแบบนี้เป็นอย่างไรบ้าง ข้าขอแสดงความยินดีต่อคุณหญิง นางกำนัลในกรมซักผ้าชื่อเยว่าววันนี้ได้ทำให้ข้ารู้สึกไม่พอใจ ข้าจะลงโทษเจ้าที่นี่ ให้เจ้าคุกเข่าตรงนี้3 ชั่วโมง เพื่อเป็นตัวอย่าง เสื้อผ้าของพระสนมเอกได้ถูกซักเรียบร้อยแล้ว แม่บ้านผู้ดูแล ให้ข้าส่งไปให้พระสนมเอก เจ้าก็ไปวางไว้ที่ห้องข้างได้เลย ได้ ใครนะ เจ้าทำอะไรอยู่ ที่นี่คือพระราชวังของพระสนมเอก เจ้าจะไม่เอาชีวิตรอดหรือ สบายใจเถอะ พระสนมเอกเป็นคนใจดีที่สุด เธอจะทำให้เราสมหวัง ปล่อย ปล่อยมือ อย่า อย่า ทำตัวเหลวไหล พวกคุณกล้าหาญจริงๆ กล้าทำเรื่องนี้ในวังหยีคุณ ทำเรื่องผิดศีลธรรม คนมา จับตัว ฉันไม่ได้ทำ ข้าพระบาทสายงานพระสนม นางกำนัลคนนี้ กล้าทำในห้องข้าง นัดพบกับขันทีใหญ่ นำตัวมาเถิดพระสนม ลงโทษ พระสนม ข้าพระบาทไม่ได้มีความสัมพันธ์กับคนนี้ เป็นคนนี้ที่เข้ามาอย่างกระทันหัน มีเจตนาต่อข้าพระบาท ทำเรื่องไม่เหมาะสมพระสนม เยว่เถา เป็นเธอที่พูดเอง ว่าจะให้ฉันเป็นคู่สมรส เธอพูดเหลวไหล ฉันไม่รู้จักเธอเลย เป็นเธอที่ทำไม่เหมาะสมกับฉันก่อน ข้าพระบาทเคยพูดไปแล้ว เธอไม่ใช่คนที่สงบเสงี่ยม จริงๆ กลายเป็นนางบำเรอในหอซักผ้า ยังคงเป็นนิสัยเดิมที่เปลี่ยนยาก เรื่องนี้ ถ้าพูดให้ใหญ่โต นั่นคือการทำให้วังหลังเสื่อมเสีย ตายก็ไม่เกินไป แต่ก็ไม่ใช่ ไม่สนุกเลย วันคล้ายวันเกิดของพระราชินีกำลังจะมาถึง กำลังทำบุญในวังหลัง ดังนั้นข้าพระบาทจะเป็นผู้ตัดสิน จะพระราชทานเธอให้กับเกาโกง เพื่อกินอาหารร่วมกัน พระสนม ข้ารับใช้ถูกทำลายใบหน้าแล้ว แค่ต้องการทำตัวให้เรียบร้อยเป็นนางกำนัล ไม่กล้าขึ้นไปหาคุณชายสูงศักดิ์ หวังว่าพระสนมจะถอนพระราชโองการ พระสนม เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้จริงๆหรือ เจ้าทำเป็นถูกทำลายใบหน้าหรือ เจ้าในใจกำลังคิดอะไรอยู่ ข้ารู้แจ้งเห็นจริง ไม่ใช่แค่ต้องการ รอจนถึงเวลาที่เหมาะสม เพื่อที่จะได้อีกครั้ง ดึงดูดความสนใจของพระราชาหรือ วันนี้ข้าจะบอกเจ้า แต่สามารถข้ารับใช้ไม่มี เจ้าต้องแต่งงานกับคุณชายสูงศักดิ์เพื่อกินอาหารร่วมกัน และต้องเป็นเช่นนี้ น่าเกลียดตลอดชีวิต มิฉะนั้น วันนี้แท้จริง เป็นเพียงกับดัก เป็นพระสนมเอกที่รู้ ข้าไม่มีทางเลือกอื่น ทำลายข้าโดยเจตนา ยินดีด้วยน้องเยว่ได้คู่ครองที่ดี ข้ารับใช้ ขอคารวะคุณสวี คุณชายสูงศักดิ์ไม่ต้องเกรงใจ เยว่เป็นน้องสาวต่างสายเลือดของข้า ตอนนี้เธอกำลังจะแต่งงาน ข้าคนนี้ ในฐานะพี่สาวสายเลือด มาที่นี่เพื่อมอบของขวัญแสดงความยินดี แม่ ข้าจะพาเจ้าไปพบกับขันที เมื่อมีความสุขในการกินอาหารร่วมกัน ได้บอกกับคุณนายหลิว โดยเฉพาะ คุณนายหลิวได้ยินแล้ว ความสุขกลายเป็นความเศร้าทำให้เกิดอาการแท้ง กลัวว่าจะต้องมีศพสองศพเลยนะ ยังทำอะไรอยู่ รีบตามไป จับตัวผู้หญิงชั่วคนนี้ ยืนดี หยุด แม่ ทำไมคุณถึงใส่ตะขอเงินนี้ อันนี้ทองประดับหยก ไม่สวยกว่าหรือ นี่คือสิ่งที่พ่อของคุณ มอบให้แม่ ของขวัญที่แสดงความรัก หลังจากนี้สวีเยว่าวก็ต้องหาคนหนึ่ง สามีที่รักและดูแลสวีเว่ยเถา ดี แม่ ทำไม พวกเขาต้องทำแบบนี้กับฉัน ทำไม แม้แต่ทางรอดสุดท้าย ก็ไม่ให้ฉัน คือฉัน เฉิงจินเกอร์ ตาม คุณมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ข้าถูกพระราชา แต่งตั้งให้เป็นเจ้านักเรียน มาที่วัง เพื่อเข้าเฝ้าและขอบคุณ คุณเป็นอะไร ข้าคิดถึงหลายสิบแบบ กับเฉิงจินเกอร์ สถานการณ์ที่จะพบกันอีก แต่ไม่มีแบบไหนเลย จะอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ข้าถูกบังคับให้แต่งงานกับขันที เพื่อกินอาหารร่วมกัน ข้าลำบากไม่มีที่ยืน แต่เขากลับสอบได้ที่หนึ่ง อนาคตสดใสไร้ขีดจำกัด พระราชาทรงเกลียดสีเสื้อของเซียงเฟยที่สุด ในวันคัดเลือกนางสนม เจ้าต้องสวมใส่เพียง สีเสื้อของเซียงเฟย ก็จะไม่สามารถเข้าร่วมการคัดเลือกได้ ชุดสีเสื้อของเซียงเฟยนี้ ก็สอดคล้องกับชื่อของเขา เสริมสร้างกันและกัน ขอให้เจ้าทิ้งไว้เถอะ เฉิงจินเกอร์ข้าถามเจ้า ในวันคัดเลือกนางสนมของข้าทำไมถึงถูกเลือก ในวันคัดเลือกนางสนมของข้าทำไมถึงจะถูกเลือก เยเว่เถาขอโทษหรือว่า เยเว่เถาเป็นบิดาของเจ้า เขาเพื่อบังคับให้เจ้าเข้าวังซื้อคนที่ส่งข่าวทำให้ข้าหลงผิด ยังดีไม่ใช่เฉิงจินเกอร์ รอข้าก่อนเมื่อข้าตระหนักได้ ทุกอย่างได้ถูกกำหนดไว้แล้ว ชีวิตของเราในชาตินี้จะไม่มีโชคดีแต่ไม่มีส่วนร่วมแล้วหรือเฉิงจินเกอร์ข้าไม่อยากเป็นพระสนมข้าคิดว่าเมื่ออายุครบ25 ปีออกจากวังก็จะได้พบกับมารดาและเจ้าด้วย ผลคือ กลับถูกพระสนมเอกบังคับ ให้กับข้าราชการเป็นคู่สมรสตามฉันมา ที่นี่คือหอในวังคุณพักที่นี่ชั่วคราวฉันกำลังจะไปเฝ้าพระเจ้าฉันจะหาวิธีช่วยคุณขออภัยแต่เยเว่เถารอฉัน เฉิงจินเกอร์ เฉิงจินเกอร์ ฉันในที่สุดก็ยังหนีไม่พ้นใช่ไหม ฉันสวีเยว่ถึงตายก็จะไม่เป็นคู่สมรสกับข้าราชการ ท่านอาฉันเป็นบุตรสาวของตระกูลขุนนางฉันมีวิธีหลุดพ้นการแต่งงานที่พระสนมเอกพระราชทานคุณให้เวลาฉัน1 คืนความกรุณาของคุณฉันจะตอบแทนในวันข้างหน้าคุณคิดว่าเมื่อกี้นั้นผู้ที่สอบได้อันดับหนึ่งจริงๆแล้วสามารถช่วยคุณได้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ไหมเขาพบว่า ท่านอาเมื่อคุณเห็นแล้วคุณก็รู้สิ่งที่ฉันพูดไม่ใช่เรื่องโกหกที่บ้านของฉันจะให้คุณไร้เดียงสาคุณรู้ไหมเหตุผลที่คุณถูกเลือกเข้าวังก็เพราะเขา จูเฉิงจินเป็นผู้จัดการเองคุณพูดเหลวไหลจูเฉิงจินแม้จะเป็นบุตรชายของตระกูลขุนนางแต่แม่ของเขาเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็กพี่น้องต่างมารดามีพี่น้องชายมากมายเขาต้องการควบคุมบ้านก็ต้องได้รับการชื่นชมและคุณยังมีความคล้ายคลึงกับพระราชาผู้หญิงที่พระองค์รักที่สุดมีความคล้ายกันอยู่บ้างโดยเฉพาะชอบใส่สีเสื้อของเซียงเฟยและคุณก็เป็นคนรักของจูเฉิงจินดังที่กล่าวไว้ว่าความรักคือมีดที่คมทุกครั้งที่แทงล้วนทำร้ายหัวใจเขาเลือกคุณเข้าวังก็เพราะเขารู้ว่าวันข้างหน้าคุณจะเป็นสนมเอกจะเป็นกำลังสำคัญของเขาคุณพูดเหลวไหลถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองดูได้เลย ไม่มีทาง เฉิงจินเกอร์ไม่มีทาง ส่งพระราชโองการจากพระราชา กลับบุตรสาวคนรองของเขาสวีเยว่าวตำแหน่งนางสนม ขอรับทราบ ขอบพระคุณพระราชาที่มีพระคุณ สาวเดือนมอบหมายให้ฉัน ส่งของสองชิ้นนี้ให้กับท่าน